อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่ที่บ้าน ควนตานีนะครับ ก็มาดู ยางที่ บ้านควนตานีนะครับ ว่า ออก ดีแค่ไหนนะครับ ก็ ดู ตัวนี้ยังหยดอยู่นะครับ เป็นยางที่ <coughs> เปิดหน้านะครับ เปิดหน้า นี่หน้าแรกนะครับ นี่หน้าแรก นี่ก็เป็น หน้าที่สองนะครับ ผู้หญิงคนนี้ เป็น ผู้หญิงนะครับ ที่กรีดยาง แปลงนี้นะครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ คนกรีดคนช่วยเก็บนะครับ แม่ยายอายุเท่าไหร่ครับ60 กว่าแล้วนะครับ ก็50 กว่าครับ50 กว่านะครับ ขอไป50 กว่า 50 กว่าปีนะครับ ลูกเขยแกบอกว่าไม่รู้กว่าไปเท่าไหร่นะครับ ต้นยางนะครับ สมบูรณ์มาก นี่ต้น ครับ ต้นยางที่สมบูรณ์นะครับ เปลือกจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ เปลือกจะไม่มี ความขาวซีดนะครับ เปลือกจะออกแดงๆดำๆนะครับ นี่เป็นยาง1,600ธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับเกือบเต็ม ถ้วยหรือว่าเกือบเต็มจอกนะครับ คนเก็บก็ มีต้นเล็กก็กรีดนะครับ ก็เกือบเต็มถ้วยไปนะครับ ในสวนก็โอ้ร่มรื่นดีนะครับ มีทั้ง ต้นทุเรียนนะครับ มี ต้นทุเรียนจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เมื่อกี้ ต้นนี้ต้นเป็นต้นยูคานะครับต้นนี้ แล้วก็มี ต้นสะเดา มีต้นสะตอนะครับ มีต้น ลองกองด้วยนะครับ พอถึงฤดูที่ลองกองเป็น ก็มีลองกองนะครับ ได้กิน ต้นก็ไม่สูงนะครับ ก็เกษตรกรที่ สนใจอยากปลูกลองกองไว้ในสวนทุเรียนในสวนยางครับ ก็ปลูกได้นะครับ เป็นลูก ครับ เป็นลูกเหมือนกันนะครับ ต้นยางนะครับ สวย ออก สมบูรณ์ดีนะครับ คนกรีดนี่อายุ50 กว่า อย่างกรีดสวยอย่างนี้เลยนะครับ คือกรีดมีดร่องกว้างนะครับ นี่คือ มีดร่อง70นะครับ เปลือกจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เปลือกจะเอียงๆออกข้างนอกนิดนึงนะครับ ก็ ฝีมือดีนะครับ ยางก็ออกแต่ถ้าผม กรีดเองนะครับน้ำยางจะออกกว่านี้นะครับแล้วก็ จะ น้ำยางจะมีความใสกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมกรีด ถึงท่อน้ำยางเยอะ ก็เกือบเต็มถังแล้วนะครับ ออกไหมครับบัง โอ้ออกดีนะครับ เก็บ บังมาช่วยเก็บทุกวันเลยไหมครับ
ทุกวันที่ตัดครับ
อ๋อ แล้วยางบังเปิดหน้ายาง หน้ายางครับ
ยังครับ ฝน รอให้ฝนหยุดดีๆก่อนนะครับ
อ๋อช่วงนี้เปิดหน้ายางไม่ได้นะครับ ว่าไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวจะ เน่านะครับหน้ายาง โอ้
เห็นเขาว่าวันที่30นี้ตกอีกเหรอครับ
ครับครับ ผมก็ได้ข่าวไว้อย่างนั้นเหมือนกัน ประมาณกี่ไร่ได้ตรงนี้ประมาณ10 ไร่ได้นะ
ก็ประมาณที่ไปได้
โอ้ แกเก็บเร็วมากเลยนะครับ โอ้ ผมนี่เทปไม่ติดนะครับ เวลาแก เปิดหน้ายางเดี๋ยวผมจะพาไปท่านผู้ชมไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับ โอ้ ตัวนี้ยังหยดอยู่นะครับ
นี่ครับ
โอ้
น้ำยางยังหยดอยู่นะครับ
นี่ถ้วยเบอร์2นะครับดูหน้ายางนะครับ แกกรีดสวยมากเลยนะครับนี่อายุ50 กว่าปีนะครับ โอ้ เรียบนะครับหน้ายาง สุดยอดจริง คือ เขามีความตั้งใจในการกรีดยางนะครับ ดูหน้ายางนะครับท่านผู้ชมครับ หน้ายางสวยมากเลยนะครับ โอ้ <coughs> นี่ก็ ซ้ำหน้าได้เลยนะครับ มีต้นลองกองด้วยนะครับ ฝั่งนี้ ต้นลองกองต้นสตอนะครับ แผงข้างๆนี่ก็เป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ต้นยางก็ดูสมบูรณ์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยว่า ออกแค่ไหนนะครับ แปลงนี้ก็ กรีด สวยอยู่ครับแต่ว่า ครับ กรีดสวยอยู่ครับ ยางก็ ที่จริงน่าจะออกกว่านี้นะครับเพราะว่าต้นโตนะ ต้นโตต้นสมบูรณ์ดี แต่ออกนิด เดียว ครับมันยังไม่เต็มถ้วยเลย <coughs> โอ้ ออกดีมากเลยนะครับ ดูเก็บ ยางนะครับ ยางประมาณ5 ไร่ได้นะครับ ไม่ถึง10 ไร่ประมาณ5 ไร่ ประมาณนี้นะครับ ก็ปลูก6 คูณ 3 คูณ 6 3ก็ยังไม่ถึงดีนะครับ
3 คูณ 5
น่าจะ3 คูณ 5นะครับ บางแถวก็ 6 เมตรนะครับ วันหนึ่งได้แกลลอนนี่เหรอ
แกลลอนกว่าครับ
ได้แกลลอนกว่านะครับ แกลลอนนี้แกลลอน 60นะครับ 60 กิโล แต่ว่าน้ำยางเวลาใส่เข้าไปก็ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง 60 แล้วก็ที่เหลือก็เอามาใส่แกลลอนแบนนะครับ แกลลอน 25นะครับ 25 กิโล ก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าก็ จะถ่ายคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ แต่คนเก็บไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ